กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดี อ่าอากาศชุ่มฉ่ำนะครับ สวัสดีฝนตกแล้วก็เหนียวเหนียวนะครับ <laughs> ตกยังไงไม่รู้นะครับ ตกไม่เย็นนะครับ ตกตกแบบอบอ้าวนะครับ สวัสดีกันที่ไกลๆหน่อยนะครับ เอ่อตอนนี้นะครับแท็กซี่ไทยอยู่ บริเวณนี้ก็คือ อ่าเป็น เรือนจำนะครับ เรือนจำสมุทรปราการนะครับ เรือนจำสมุทรปราการนะครับ ก็เลยมาพูดคุยแล้วก็พาท่านท่านนะครับ มาดู ระยะทางพูด สู่ท่านฟังนะครับ บางทีเนี่ย ผมว่าผมจะทำคลิปตั้งแต่เช้าแล้วแหละนะครับ พอดีว่า ในลักษณะผู้โดยสารที่มาลักษณะแบบนี้เราก็ไม่อยากทำเนาะเพราะว่า ไม่มีใครก็อยากมานะครับคำว่าเรือนจำเนาะ ผมนี่อยากมานะครับ อยากมาส่งผู้โดยสารนะครับ ผมก็เลย รู้สึกเกรงใจผู้โดยสารนะครับ ว่าเราจะทำคลิปนะครับ ก็คือ หน้าตาเขาอาจจะไม่ไม่ไม่แฮปปี้นะครับ ผมก็เลยมาพูดคุยกับท่านนะครับ ตอนผู้โดยสารเข้าลงนะครับ เอ่อผู้โดยสารนะครับ ผมรับเมื่อเช้าเนี่ย มาจากซอยสามัคคีนะท่านนะ วิ่งมาซอยสามัคคีนะครับ เรียกผมสามคนนะครับผู้หญิงนะครับ คือถามผมว่าไป ไปเรือนจำสมุทรปราการเท่าไหร่นะครับ ไอ้ผมเข้าใจนี่คำว่าเรือนจำสมุทรปราการ ผมไม่เคยมานะเรือนจำนี้ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ผมเข้าใจว่ามันจะอยู่แถวปากน้ำแถวนั่นแหละแถวสมุทรปราการแถวศาลหลักเมืองอะไรแถวๆนั้นนะครับ ที่จริงไม่ใช่นะท่านนะ เรือนจำสมุทรปราการนี่มันอยู่ตรง สุขุมวิทสายเก่าหรือว่าแถวคลองด่านนะท่านนะ โอ้ไกลมากท่าน ไกลมากผมดูระยะทางกิโลนะ รับจากสามัคคีมานะครับ ระยะทางนี้ประมาณแปดสิบสามกิโลนะครับแปดสิบสามกิโลนะครับแปดสิบสามกิโลเนี่ย ถ้ากดมิเตอร์มาเนี่ย ก็จะประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับแปดร้อยกว่าแปดร้อยบาทเลยแหละแปดร้อยบาทนะครับ แต่ทีนี้นะน้องเขาถามผมว่า ไปเรือนจำกลางสมุทรปราการนี่เท่าไหร่นะครับ ผม ผมก็เลยบอกว่า เอ่อปกติผมก็ไปมิเตอร์นะครับไปไปไปมิเตอร์ก็ได้นะนะครับเมื่อเช้านี้ช่วงประมาณแปดโมงนะครับแปดโมงนี้มันรถมันติดนะถ้าขึ้นทางด่วน แถวงามวงวานนะรถมันติดนะครับ รถมันติดน้องเขาเลยบอกว่าหนูก็ไม่มีตังค์นะหนูก็ไม่มีตังค์หนูหนูน่ะอยากเหมาพี่นะครับ ก็รู้แล้วแหละครับว่าหนูอยากเหมาพี่ก็แสดงว่า เขาอยากไปถูกกว่ามิเตอร์นะครับ <laughs> ไอผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงอะเนาะผมก็ มาดู จี พี เอส นะครับ จี พี เอส มันแปดสิบกิโลนะครับ เอาเดินมาแล้วครับเดินมาเดินมาแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยคุยคนใหม่กันใหม่นะ เขาเดินมาแล้วนะครับ มาเยี่ยมเสร็จ ไม่เสร็จเร็วจัง
มันเยี่ยมไม่ได้เยี่ยมได้วันจันทร์
เอาตายแล้ว
ไม่ได้อาทิตย์หน้าหนูก็ลืม คือไม่ได้โทรมาเช็คไงเขาก็ไม่บอก
ตายแล้วตายแล้วเสียเที่ยวเลยเนี่ย
มาแต่ปากปากเลย อืม เห็นในนั้นมันเขียนว่าเออ
ส่งผู้โดยสารเสร็จเรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็รู้ว่าขึ้นมาลงก็พอแล้วแหละเนาะรับผู้โดยสารนะครับ โอ้ยรถติดท่าน เอามาคุยต่อถึงไหนนะเมื่อเช้านี่นะครับพอดีน้องเข้ามานะครับแล้วก็จน มาส่งเขาตรงสามัคคีนะครับแถวๆบริษัทเทียสุรัตน์เครื่องกรองน้ำนั่นแหละท่านนะครับ เอ่อ ราคานะครับ เปิดไฟว่างด้วยเดี๋ยวผู้โดยสารเรียกนะครับ ราคาก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอกท่านนะครับ <laughs> ราคาไม่สวยนะครับ เอ่อราคาหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อยบาทคุยกันแรกๆเนี่ยเมื่อเช้า ไปขาละหกร้อยนะครับแต่ผมขอแต่ผมขอน้องเขาเนี่ยขาละ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับเพราะว่ามัน มันไม่ได้จริงๆนะครับ คือถ้าเราไปเนี่ยมันต้องมีแล้วแหละขาละแปดร้อยกว่านะครับถ้าแปดสิบกว่ากิโลนะครับแล้วก็รถติดด้วยนะครับเส้นบางนาเนี่ยโอ้ เดี๋ยวจะขึ้นทางด่วนได้นะครับ ถ้ามิเตอร์กดไปกลับเนี่ยยังไงมันก็มีแน่นอนพันพันเจ็ดถึงพันแปดนะครับพันเจ็ดถึงพันแปดนะครับ อันนี้ผมว่าน้องเขาเอออยากเหมาแล้วก็เขาไม่มีเงินนะครับ ขอให้ขอให้บอกกันอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ คือเราก็เห็นใจอะนะนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออเรา ขับรถเนี่ย สามสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยเงินพันสามเนี่ยมันมันหาไม่ได้นะนะครับ ระยะทางไปกลับมันก็อาจจะ ไกลหน่อยนะครับร้อยห้าสิบกิโลนะครับร้อยห้าสิบกิโลมันก็อยู่ในเกณฑ์นี้แหละถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยพันสามนะครับแต่ถ้ากดมิเตอร์ไปเมื่อกี้เนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยไปกลับเนี่ยยังไงก็มีนะครับพัน พันหกพันเจ็ดพันแปดนะครับไม่เกินพันแปดนะครับเพราะว่ารถมันติดด้วยนะครับผมก็เลยลด ค่าโดยสารให้น้องเขานะครับ ก็มันมันก็อีกอย่างหนึ่งด้วยแหละว่าคือน้องเขามาเยี่ยมแฟนเขา แล้วแล้วไม่ได้เยี่ยมนะครับเขาก็นัดมาเป็นวัน วันจันทร์นะครับวันจันทร์เนี่ย ก็คือ ผมก็จะได้มารับน้องเขาอีกนะครับตอนเช้า ให้ไปถึง เรือนจำสมุทรปราการนะครับอู้วันนี้รถติดมากท่านรถติดฝนตกฝนตกนี่รถติดเลยนะ แต่นี้แต่นี้หยุดแล้วกลับมาแต่ว่าฝั่งวังบางนานี่ยังยังท่วมนะครับ ก็นั่นแหละครับ วันจันทร์นะครับก็ก็ก็บอกไว้เลยนะว่าวันจันทร์เนี่ยว่า ไปกลับนะครับ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่าทางด่วน จ่ายเองเหมือนเดิมนะครับ ลืมลืมบอกท่านว่าไปกลับเมื่อกี้นี่ก็คือค่าทางด่วนน้องเขาจ่ายเองนะน้องเขาจ่ายเองนะครับก็ วิ่งรถก่อนจะมารับน้องเขานี่ก็ ผมได้เงินสามร้อยหกสิบบาทเองนะครับวิ่งรถ ออกรถมาตีห้าครึ่งเมื่อเช้าอ่ะ นะครับมาเจอน้องเขาแปดโมงนิดๆนะครับ ได้เงินสองสามร้อย สามร้อยหกสิบบาทนะครับก็ได้มาเหมาเที่ยวนี้นะครับก็ ก็ตีไปสักพันหกนะครับพันหกเติมแก๊สก็ ประมาณสามร้อย สามร้อย สามร้อยสี่สิบบาทนะครับ มีรถสองร้อยกิโลนะครับสามร้อยสี่สิบบาทนะครับผมก็จะหักค่าเช่าค่า เก็บก็จะเหลือเก็บนั่นแหละประมาณ ห้าร้อยบาทนั่นแหละท่าน นะครับ เอ่อผมก็ว่าผมจะเข้าบ้านแล้วแหละนะคุยกับท่านนี้มันก็จบที่เที่ยงนะครับ เนี่ยครับผมคนขี้เกียจอย่างนี้ถ้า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 ขับเนี่ยอย่างคนขยันนะออกมาตีห้าเข้าบ้านอย่างที่ผมเคยบอกเนี่ยเข้าบ้านเนี่ย เอ่อหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนี่ย ยังไงท่านก็มีเงินนะท่านยังไงท่านก็เหลือนะครับ นี่แหละครับผมจะบอกเอาพฤติกรรมความขี้เกียจของผมมาเล่าสู่ฟังนี่แหละนี่แหละท่านที่เคยถามตลอดว่าผมหาเงินดีไหมหาเงินผมเงินน่ะมันหาดีนะครับแต่ถามว่าความขยันผมมีไหมผมไม่มีนะครับอย่างเช่นเมื่อวานนะครับอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยก็นอนทั้งวันนะครับฝนตก <laughs> ฝนตกสองวันสามวันเนี่ย นอนนะครับ นอนไม่ตื่นเลยนะครับไม่อยากตื่นเลยนะครับ ก็กินอยู่อย่างนั้นน่ะนะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็ฝนตกก็ไม่อยากตื่นอีกก็มาตีห้าก็กะว่าเออ มันไม่ไหวแล้วเว้ยนอนสองวันสามวันเนี่ยนะครับ ผู้โดยสารเนี่ยไม่ไม่ใช่ผู้โดยสารได้อะไรเลยนะครับผู้โดยสารไม่ได้จองไม่ได้อะไรมานะ คือผู้โดยสาร ผู้โดยสารข้างทางนี่แหละเอาง่ายๆนะครับแล้วโบกข้างทางนี่แหละนะครับ เออน้องเขาคงรู้แล้วว่าถ้า ถ้ากดมิเตอร์ไฟมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับน้องเขาก็คงดู จี พี เอส นั่นแหละนะครับว่ามันไกลขนาดไหนนะครับ ถ้าไม่งั้นเขาคงไม่ขอรถผมหรอกนะครับนะรถขอให้บอกนะครับลดราคาขอให้บอกไม่มีขอให้บอกนะครับก็คือผู้โดยสาร อยู่ได้ คนขับอยู่ได้อ่าผมได้ได้ไม่เยอะนะครับ จริงมันได้เยอะกว่านั้นอีก <laughs> อันนี้เห็นเห็นใจเขานะครับเห็นใจเขานะครับใจเขามาใส่ใจเรานะครับผู้โดยสารเขาก็ มนุษย์มนาเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ที่ผมเคยบอกผมช่วยอะไรผมก็ช่วยนะครับแต่อย่าปิดบังกันนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็โอเคเนาะเอาคลิป ขับแท็กซี่ รับผู้โดยสาร จากซอยสามัคคี ไปที่ เรือนจำสมุทรปราการนู่นแหละแถวคลองด่านนู่นแหละเอาง่ายๆคลองด่านเลยแหละเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง รับป้านี่ก่อน ก็คง รับต่อแล้วก็จะจบคลิปเลยนะท่านนะถ้ารับผู้โดยสารท่านนี้เดี๋ยวมาดูก่อนว่าผู้โดยสารท่านนี้ก็จะไปไหนนะครับ
ไปโฮมโปรปากเกร็ดค่ะ
โฮมโปรปากเกร็ด
ค่ะ เดี๋ยวยูเทิร์นตรงนี้แล้วเข้า สามัคคี
ยูเทิร์นตรงนี้
ค่ะ เนี่ยตรงตรงเนี้ย
แล้วเข้าสามัคคี
ค่ะ
แล้วไปออกเลี่ยงเมืองอย่างนี้เหรอครับ
ใช่
โฮมโปรมันอยู่ตรงไหน
จ้ะ
อ๋อโฮมโปรอันเดียวกันกับ
อยู่เขาอยู่ตรงตีบิ๊กซ
กับบิ๊กีซีใช่ไหม
ใช่เขาติดกัน
อ๋อโอเคโอเคนึกออกแล้วครับ
ค่ะ